นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ตั้งแต่อเวจีมหานรก
ตั้งแต่อเวจีมหานรก
จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
รวมถึงในเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กาม
รวมถึงในเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กาม
ในทุกๆเขตแดน
ในทุกๆเขตแดน
และหมู่เหล่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย
และหมู่เหล่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย
ในทุกภูมิทุกชั้น
ในทุกภูมิทุกชั้น
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์ปฐมบรมพุทธะ
ต่อองค์ปฐมบรมพุทธะ
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกพุทธันดร
ในทุกพุทธันดร
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ในการประกาศสละประกาศถอน
ในการประกาศสละประกาศถอน
ในหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ปรารถนาเอา
ปรารถนาเอา
ในทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง
ในทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่มุ่งหวังตั้งเอา
สิ่งที่มุ่งหวังตั้งเอา
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในกายในจิต
ในกายในจิต
ในสิ่งอุปโลกชั่วคราว
ในสิ่งอุปโลกชั่วคราว
หลงตั้งเอา
หลงตั้งเอา
ในความเป็นภูมิเป็นชั้นทั้งหลาย
ในความเป็นภูมิเป็นชั้นทั้งหลาย
ในความเป็นทิพย์เป็นหยาบทั้งหลาย
ในความเป็นทิพย์เป็นหยาบทั้งหลาย
ความละเอียดทั้งหลาย
ความละเอียดทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
หลงตั้งเอา
หลงตั้งเอา
ต่อมรรคผลนิพพาน
ต่อมรรคผลนิพพาน
ต่อวิมุตติความหลุดพ้น
ต่อวิมุตติความหลุดพ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในที่อยู่ที่อาศัย
ในที่อยู่ที่อาศัย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ทั้งในภาคทิพย์
ทั้งในภาคทิพย์
และในภาคหยาบ
และในภาคหยาบ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ในความหลงยึดติด
ในความหลงยึดติด
ในผืนแผ่นดิน
ในผืนแผ่นดิน
ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในองค์คุณ
ในองค์คุณ
ในองค์มหาบารมี
ในองค์มหาบารมี
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัสทั้ หลาย
ภพทั้งหลาย
ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย
ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งอาว
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในความสัมผัสสัมพันธ์
ในความสัมผัสสัมพันธ์
ในญาติมิตรบริวาร
ในญาติมิตรบริวาร
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาทั้งหลาย
บุตรธิดาทั้งหลาย
หลงตั้งอาว
หลงตั้งเอา
ในองคุณบิดามารดา
ในองคุณบิดามารดา
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และขอถอดถอน
และขอถอดถอน
ในความหลงยึดติดทั้งหลาย
ในความหลงยึดติดทั้งหลาย
ที่มีมาในทุกภพทุกชาติ
ที่มีมาในทุกภพทุกชาติ
พันธสัญญา
พันธสัญญา
ข้อผูกมัดทั้งหลาย
ข้อผูกมัดทั้งหลาย
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
คำสาปแช่งทั้งหลาย
คำสาปแช่งทั้งหลาย
คาถาอาคมมนต์ดำทั้งหลาย
คาถาอาคมมนต์ดำทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ที่เกี่ยวข้องกับองค์คุณ
ที่เกี่ยวข้องกับองค์คุณ
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
กับวัดวาศาสนา
กับวัดวาศาสนา
กับทุกชีวิตจิตวิญญาณ
กับทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ด้วยธาตุขันธ์อันไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุขันธ์อันไม่บริสุทธิ์
จะเกี่ยวข้องด้วยดีก็ตาม
จะเกี่ยวข้องด้วยดีก็ตาม
ด้วยไม่ดีก็ตาม
ด้วยไม่ดีก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่เคยใช้ทิฏฐิ
ที่เคยใช้ทิฏฐิ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อสัจธรรมทั้งหลาย
หลงตั้งอาว
หลงตั้งเอา
ในสัจธรรมทั้งหลาย
ในสัจธรรมทั้งหลาย
หลงพึงพอใจ
หลงพึงพอใจ
ในที่อยู่ที่อาศัย
ในที่อยู่ที่อาศัย
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และก่อเกิดเป็นความหลงยึดติด
ก่อเกิดเป็นความหลงยึดติด
ในที่อยู่ที่อาศัย
ในที่อยู่ที่อาศัย
ก่อเกิดเป็นความหลงยึดติด
ก่อเกิดเป็นความหลงยึดติด
ในบารมีทั้งหลาย
ในบารมีทั้งหลาย
ในสิ่งที่เคยให้เคยเสียสละ
สิ่งที่เคยให้เคยเสียสละ
กับองค์คุณทั้งหลาย
กับองค์คุณทั้งหลาย
กับองค์พุทธะ
กับองค์พุทธะ
กับหมู่เหล่าอรหันต์เจ้า
กับหมู่เหล่าอรหันต์
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
พระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย
พระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย
สิ่งที่เกี่ยวข้อง
สิ่งที่เกี่ยวข้อง
ด้วยความหลงยึดติด
ด้วยความหลงยึดติด
หรือด้วยการร้องขอ
หรือด้วยการร้องขอ
เสียสละในสิ่งใด
เสียสละในสิ่งใด
แล้วไม่หมดจิตหมดใจ
แล้วไม่หมดจิตหมดใจ
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
แบบผิดๆทั้งหลาย
แบบผิดทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ในสิ่งที่เกี่ยวข้อง
ในสิ่งที่เกี่ยวข้อง
ที่เคยล่วงละเมิด
ที่เคยล่วงละเมิด
ในผืนแผ่นดิน
ในผืนแผ่นดิน
ในแว่นแคว้นดินแดน
ในแว่นแคว้นดินแดน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
เคยล่วงละเมิด
เคยล่วงละเมิด
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เคยเผาทำลาย
เผาทำลาย
ในรูปภาพรูปวาด
ในรูปภาพรูปวาด
สัญลักษณ์รูปเหมือน
สัญลักษณ์รูปเหมือน
แห่งองค์มหาบารม
แห่งอีงค์มหาบารมี
สิ่งใดก็ตาม ที่ได้เคยเบียดเบียน จะด้วยศาสตราวุธก็ตาม ของมีคมก็ตาม ที่ได้เคยทำร้ายทำลาย ต่อสัญลักษณ์รูปเหมือน ต่อเหล่านักบวชทั้งหลาย ความไม่เหมาะไม่ควร ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งสิ้น ต่อองค์คุณทั้งหลาย และต่อโลกธาตุสังสารวัฏ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ น้อมกราบขอขมากรรม ต่อองค์มหาบารมี ขอทรงโปรดเป็นประธาน ยกโทษและอโหสิกรรม ในทุกกรณีกรรมณการบัดนี้ด้วยเถิด
เอาละโสแล้วลูกทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะ ขอให้เป็นอโหสิกรรมร่วมกันทุกหมู่ทุกเหล่าเลยลูกทุกสิ่งอย่างอโหสิ
อาโหส
อโหสิ
ิ อาโหส
อิโหสิ
อาโหสิ และข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยทุกชีวิตจิตวิญญาณ ในทุกภูมิทุกชั้น ตั้งแต่อเวจีมหานรก ในอบายภูมิทั้งหลาย สัตว์นรกทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย ภาคทิพย์จิตวิญญาณ เทพเทวาทั้งหลาย เหล่าบังบดทั้งหลาย จะได้เอ่ยก็ตาม ไม่ได้เอ่ยก็ตาม อาศัยบนดินก็ตาม ใต้ดินก็ตาม ในผืนน้ำก็ตาม ในอากาศก็ตาม ในทุกชั้นทุกภูมิ รวมถึงในเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม ในทุกๆเขตแดน ขอนอบน้อม ต่อองค์พุทธะ ต่อองค์มหาบารมี ในทุกพระองค์ ทรงโปรดเป็นประธาน รองรับมหาสังฆทาน ในหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งในภาคทิพย์ และในภาคหยาบ รวมถึงการสละ ในอธิวาสนาบารมี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเสียสละมา ในทุกภพทุกชาติ สมบัติทั้งหลาย ทั้งในภาคทิพย์ และในภาคหยาบ ขอน้อมถวาย เป็นมหาสังฆทาน ขอให้การสละ ในหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ตั้งแต่อเวจีมหานรก จนถึงพรหมโลก จะอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ในสถานที่แห่งนี้ หรืออยู่ในที่แห่งหนใด เว้นแคว้นดินแดนใด ในโลกธาตุสังสารวัฏ พึงมีส่วน ในการสละ ของเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ